สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศีพบกับอาจารย์เจน วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีสิงห์นะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 7 จนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2568 ก่อนเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามนะคะดวงชะตาของในชาวราศีสิงห์นะคะ ดวงในเรื่องของการเงินก่อน ในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าบางคนจะโดนในลักษณะที่ทำอะไรผิดพลาดบางอย่าง แล้วก็ถูกให้งานมันชะงัก หรือถูกตัดสิทธิ์อะไร หรือถูกยุติอะไรบางอย่างกำลังทำงานอยู่โดน ดิสเครดิต หรือทำให้ความก้าวหน้าถดถอยหรือมีปัญหา หรือ คำพูดของเราเนี่ยไม่เข้าตา ไม่เข้าหู ไม่เข้าใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นดวงของในชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูด การปะทะ การทะเลาะเบาะแว้งมากๆนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลทำให้คุณมีโอกาส เขาเรียกถูกทันบน ถูกเพ่งโทษ หรือมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่าง หรือผู้ใหญ่ตำหนิให้โทษ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการงานระมัดระวังให้มาก บางคนก็อาจจะทำออนไลน์แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของข้อกำหนดอะไรต่างๆ ก็ศึกษาข้อมูลให้ดี เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องข้อผิดพลาด แต่เอาเถอะอาจารย์บอกเลยว่าในชาวราศีสิงห์นะฆ่าไม่ตาย จังหวะนี้ฆ่าไม่ตายแน่ๆ เพราะว่าอะไรที่มันทำให้เราเหมือนกับต้องยุตินะคะ หรือเลิกทำหรือมีปัญหาหรือโดนตำหนิ ทำคุณบูชาโทษอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือโดนทำโทษอยู่ แต่เสร็จแล้วเนี่ยยังไงคนดีก็ ผีคุ้มนะ อาจารย์บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือในเรื่องของแง่มุมความสามารถอะไรต่างๆก็จะแจ้งประจักษ์เป็นหลักการทำให้คุณนั้นไปต่อได้นะ เขาเรียกว่าก็ระมัดระวังเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจในการตัดสินใจอะไรเรื่องงาน เพราะฉะนั้น ถ้าใครยังไม่เกิดปัญหาพวกนี้ก็ระมัดระวังเรื่องพวกนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราหยุดชะงักไปเสียเวลาค่ะ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่เกิดเรื่องพวกนี้ แต่งานอาจจะฝืดลง ช้าลงไปหรือมีปัญหา หรือเจอ ปัญหาของลูกค้าคู่ค้าอะไรต่างๆนะคะ แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไป เพราะฉะนั้นให้จงจำไว้ว่าใจเย็นรอได้พูดจาให้ไพเราะไว้ และอะไรที่ต้องโต้เถียง หาคนผิดหรือ ในการที่จะต้อง ชี้ชัดทุกเรื่องราวเราเป็นผู้ตัดสินใจอันนี้หลีกเลี่ยง เพราะว่าดวงคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องการ แข็งกร้าวจนมีปัญหา หรือในการที่จะพูดเอาชนะเอาผิดเอาถูกให้ได้ไม่เป็นผลนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนิดนึงหลีกเลี่ยงอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับความใจร้อน ส่วนในเรื่องทิศทางของเรื่องการเงินนะยังมีรายได้เข้ามาต่อเนื่อง นะคะ เขาให้ทำงานก็ทำไปประมาณนี้เลย มีรายได้เข้ามาต่อเนื่อง แต่บางอย่างลูกค้าหรืองานเราจะต้องหา คุณมองหาคุณก็จะมองเห็น เพราะฉะนั้นเร่งในเรื่องของบางคนอาจจะต้องโพสต์มากขึ้น ต้องไลฟ์มากขึ้น หรือในเรื่องของการที่จะต้องหาลูกค้ามากขึ้น ออกนอกสถานที่มากขึ้น มีความกระตือรือร้นมากขึ้น หา เครือข่าย หา connection นะคะ ให้มากขึ้นนั่นเอง ศึกษาข้อมูลให้มากขึ้น แล้วมันมีอุปสรรคแต่มันก็ยังท้าทาย เพราะฉะนั้นเป็นชั่วโมงของในชาวราศีสิงห์ที่คุณจะ ต้องใช้ความสามารถในการที่พิสูจน์ แต่ก็โอเคละมีช่องทางนะคะ ส่วนเกณฑ์ชะตาในเรื่องของความรัก ในเรื่องความรัก ถ้าสำหรับคนโสด มีโอกาสเจอคนในงานปาร์ตี้ ในงานไปเที่ยวกลางคืน ไปเจอกันนะคะ หรือการเฉลิมฉลองงานสังสรรค์อะไรต่างๆนะคะ ของในชาวราศีสิงห์ เรื่องของคนโสดนะ มีโอกาสมากๆ แล้วก็ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีคู่ไว้ครอบครัวนะคะ งดเรื่องการโต้เถียง เรื่องการแบบ สัมภาษณ์เอาข้อมูลให้ได้ หรือต้องการความชัดเจนจาก คู่รัก เอาผิดเอาถูกกัน อาจารย์บอกเลยว่าไม่เป็นผลดีได้ทะเลาะกัน มีเรื่องมีราวใหญ่โตแน่ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากจะ เครียดเรื่องทำมาหากินก็หนักแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องชีวิตคู่ก็ซอฟต์ลง แล้วก็เหมือนประมาณว่า นิ่งๆไปก่อน ถึงเราพูดชั่วโมงนี้เขาก็ไม่ได้ฟัง และแถมทะเลาะอีก มันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ แต่ก็ถ้ามันผิดจริงๆก็ใช้ในเรื่องของ ให้เขารู้สึกว่าทำการกระทำให้เขารู้สึกว่าในสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามทำนั้นผิด ก็คือประมาณเนี้ยเหมือนลงโทษแต่ใช้จิตวิทยาในการลงโทษนิดนึงค่อนข้างเหนื่อยเนาะในชาวราศีสิงห์นะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่อยู่สบายๆตัวคนเดียว คนโสดเลยทำงานไปปกตินะอาจารย์บอกเลยว่าสบายๆใช้ชีวิตชิลๆอยากจะเที่ยวอยากจะกินอยากจะทำอะไรก็เป็นความสุขของเรา ตรงนี้ใช้ชีวิตแบบคอมฟอร์ตโซนนะคะ แล้วก็มีขอบเขตของเราตีกรอบไว้ใครก็อย่าเข้ามายุ่งในพื้นที่ส่วนตัวของเรา นะคะ ตรงนี้ดีดีนั่นเอง ใช้เวลาชั่วโมงในการที่จะเดินทางหรือไปในสถานที่ที่เราชอบส่วนเกณฑ์ชะตาถามหาเรื่องโชคลาภมีไหมนะคะ ในคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตา อาจารย์จะบอกว่าให้คุณน่ะ พยายามที่ จะ พูดน้อยๆแล้วก็ทำงานเยอะขึ้นแล้วก็ใช้ในเรื่องของความปราณีหรือความเมตตาในตัวสื่อสารกับผู้คนให้มากๆขึ้นแล้วก็จะมีความรู้สึกว่ามันจะได้ประโยชน์เขาเรียกพูดน้อยแต่ได้เยอะ นะคะแต่ถ้าบางราศีเนี่ยพูดก็เยอะเลยนะแล้วก็ผลตอบแทนก็น้อยเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ถ้าสิงห์รู้จักดวงชะตาช่วงสัปดาห์นี้จะไม่พูดเยอะ เจ็บคอนะคะเพราะฉะนั้นพูดแล้วก็มันไม่ได้อะไรก็อย่าพูดเรื่องเข้าตัวอีกต่างหากนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้น ยังไม่มี ก็อาจจะมีได้กินฟรีเขาเชิญไปทานหรือไป เที่ยวทริปนี้ไม่เสียเงินประมาณฟีลประมาณเฉลิมฉลองแบบที่เป็นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เน้นในเรื่องของการเสริมดวงกำลังบารมีดีกว่านะคะส่วนในเรื่องของการเสริม ดวงชะตาของในชาวราศีสิงห์นะอาจารย์จะแนะนำว่าให้คุณใส่เสื้อผ้าโทนสีแดงสีส้มเพื่อกระตุ้นเสริมเรื่องการงานของดวงชะตาคุณให้คุณดูมีอำนาจมากยิ่งขึ้นแต่งหน้าแต่งตาก็โทนสีส้มนะคะเครื่องประดับก็สีส้มนะคะจะได้เสริมดวงชะตาของท่านแล้วก็ทิ้งท้ายนะคะถ้าใครจะ ดูดวงส่วนตัวก็ทักในไลน์ส่วนตัวของอาจารย์นะคะสามารถมาแบบใจร่มๆแล้วก็จองคิวได้เวลาตรงกันแล้วก็ดูให้ทันทีนะคะและนี่ก็ใกล้เข้าพรรษาแล้วถ้าใครที่ทำมาทุกปีนะคะ FC ของอาจารย์ลูกศิษย์ของอาจารย์ก็ สามารถสั่งเทียนเทพเทียนธรรมได้แล้วนะคะครูปั้นเทียนจะเริ่มปั้นเทียนแล้วช่วงนี้จะเป็นฤกษ์ยามที่ดีมากๆนะคะก็จะเตรียมเทียนช่วงเข้าพรรษาวันสำคัญทางศาสนาไว้ใครที่จะเอาไปบูชาจุดที่บ้านเรือนของเราให้เปิดในสิ่งที่ดีเปิดความสำเร็จเปิดหน้าที่การงานการเงิน แล้วก็อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าในสู่เคหสถานของท่านนะเป็นตัวนำทางนั่นเองนะคะก็จุดได้ทุกวันโกนวันพระเนาะนี่แนะนำให้ช่วงตลอดช่วงทั้งเข้าพรรษา หรือถ้าใครจะฝากอาจารย์นะคะ บูชาเทียนเทพเทียนธรรมตามกำลังวันเกิดแล้วก็อาจารย์ก็จะจัดสรรตามวัดวาอารามต่างๆเราทำกันอย่างนี้ทุกปีอยู่แล้วนะคะทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะประเทศไหนก็สามารถฝากอาจารย์ถวายได้หรือจะสั่งไปบ้านแล้วก็ไปจัดการเองก็ได้นะคะเอาล่ะฝากประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ